เป็ดเพื่อนบ้าน ปล่อยมาหากินไส้เดือน หากินแมลง นาไถนาใหม่นะคะ นาเพื่อนบ้าน เลี้ยงเป็ดไข่ ปล่อยเป็ดออกมา หากิน โคกหนองนาเรานะคะ มะม่วง2 ปี ยังไม่เป็นลูกนะคะ เป็นแต่ดอก เป็นดอกแล้วก็ร่วง มะม่วง2 ปีแล้วนะคะ ดูคลองน้ำเรา สนิม ปลาซิวนะคะ ดูปลาซิว มุบมิบมุบมิบ ดูแมลง แมลงกัดยอดอ่อนหมดเลยนะคะ ดูมะม่วง ติดลูกหนึ่ง อันนี้เป็นดอกรอบ2นะคะ มะม่วง เราดัดออกจากรั้วนะคะ ดัดมัน ปลูกชิดรั้วเกินไป ตัดให้มันไปฝั่งบ้านเรานะคะ ฝั่งคันล้อม เราจะปลูกมะม่วงกับมะพร้าวนะคะ ดูกระถินเทพาตายหมดเลยนะคะ ตายเองไม่รู้เป็นอะไร ยืนต้นตาย อันนั้นก็ยืนต้นตายนะคะ มะม่วง มะม่วงกับมะพร้าว มะพร้าวก็2 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย มะม่วงเป็นดอกรอบ2แต่ไม่ติดนะคะ เป็นแล้วก็ร่วง ต้นชะอม ดัดกิ่งมัน มะม่วงนะคะ จะติดไหมเนี่ย นี่ต้นมะขามป้อมนะคะ 2 ปีเหมือนกัน โตกว่าเพื่อนเลย มะขามป้อม ดูชะอม เราดัดกิ่งมันให้มันแตกนะคะ มะพร้าวโดนด้วงลงใบขาดหมดเลย ด้วงเจาะบ้านสวนเรานะคะ คลองน้ำบ้านสวนเรา ต้นมะเขือพวง มะพร้าว หน่อไม้ ไผ่บงหวาน อันนี้พันธุ์ไผ่บงหวาน มะพร้าว2 ปี สวนชะอมนะคะ มะพร้าว คลองน้ำบ้านสวนเรานะคะ ขุดรอบ ดู มะพร้าวเรา อันนี้ชะอมนะคะ ยอดยาวแล้วยังไม่ได้ตัด ชะอมนะคะ แก้วมังกรเนาะ ให้มันขึ้นไปหาเสาปูนนะคะ ต้นมะละกอ อันนี้ก็แก้วมังกรนะคะ ชะอม อันนี้มะขามป้อม อันนี้ไผ่กิมซุงนะคะ หน่อไม้เราสับไปละ เหลือแต่หน่อน้อยๆ ชะอมกับมะพร้าว เราขุดคลองยาว อันนี้ก็เป็นคลองน้ำนะคะนี่ คลองน้ำยาว ยาวปลืดไปเลย อันนี้ต้นมะกอกป่า อันนี้ก็โซนไม้ป่าเหมือนกันนะคะเนี่ย ปลูกไม้ป่าไว้หน้าบ้าน พยุง มะม่วงริมคลอง คลองน้ำ มะม่วงทั้งหมดเลยนะ มะม่วงริมคลอง คลองน้ำเรา แล้วก็ ถึงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คลองน้ำ ตัว L นี่ อันนี้ก็คลองน้ำที่เป็นหญ้าๆเนี่ย ทางเข้าบ้านสวนเรานะคะ อันนั้นเขาเผาคันแทนา ไถนา ต้นชมพู่นะ คลองน้ำถึงตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นตัว L ยาวรอบที่เลยนะคะ ทางเข้าบ้านสวนเนาะ อันนั้นถนน ถนนหมู่บ้าน ดูต้นมะพร้าวเรา ตายหมดเลย นี่ต้นบวบที่เรามาเก็บ เก็บไปแล้วนะคะ ต้นบวบนี่ เหลือแต่ลูกเล็กๆ ที่กำลังจะโตนะคะ บ้านสวนเราก็จะประมาณนี้นะคะ เครือบวบ ป่าอ้อยข้างบ้าน